สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปสำรวจ อ่านคอมเมนต์ชาวต่างชาติ คู่มือเที่ยวกรุงเทพมหานคร ประหยัดทั้งเงินและเวลา จากช่องทีม Travel Test กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่ใหญ่มาก คลิปนี้จะช่วยให้การเที่ยวกรุงเทพมหานครของคุณง่ายขึ้นเยอะเลย โดยจะตอบคำถามยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พัก ช่วงเวลาที่ควรเที่ยว และวิธีการเดินทางเรื่องการเดินทางคลิปนี้ แนะนำตัวเลือกหลากหลาย ตั้งแต่ Airport Link เรือด่วนและเรือคลอง ไปจนถึงรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT รถไฟฟ้า BTS รถเมล์ และแน่นอน แท็กซี่ตุกตุกหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็มีกรุงเทพมหานคร มีทั้งหมด 50 เขต แต่ในคลิปนี้จะเน้นไปที่ 11 เขต หรือย่านสำคัญ พร้อมแนะนำที่เที่ยวเด่นๆ ในแต่ละที่ เช่น พระบรมมหาราชวัง ในเขตพระนครภูเขาทอง ในเขต ป้อมปราบวัดเบญจมบพิตรในเขตดุสิต ตลาดนัดจตุจักรเยาวราชตึกมหานคร ในเขตบางรัก และสาทรห้างหรูในเขตปทุมวัน และราชเทวี รวมถึงสวนสาธารณะ และแหล่งบันเทิง ในเขตคลองเตยและวัฒนา ที่สำคัญ คลิปนี้จะอธิบายข้อดีข้อเสียของแต่ละย่าน เพื่อให้คุณเลือกที่พักได้ง่ายขึ้น เรื่องอาหารการกิน ก็มีแนะนำแหล่งของอร่อยตามย่านต่างๆ ด้วยสำหรับใครที่ชอบเที่ยวกลางคืน ในคลิปก็มีแนะนำย่านเที่ยวกลางคืนยอดนิยม เช่น ถนนข้าวสารสุขุมวิทและ RCA เรื่องที่พักมีแนะนำโรงแรมราคาไม่แพง 5 แห่งที่มีสระว่ายน้ำให้ด้วย นอกจากนี้ ยังมีตัวอย่างแผนเที่ยว 3 วัน ให้คุณดูเป็นแนวทางในการวางแผนทริป และสุดท้ายในช่องเดียวกันนี้ยังมีคลิปแนะนำจุดถ่ายรูปสวยๆ ในกรุงเทพมหานครอีกด้วย เราได้รวบรวมคอมเมนต์ที่น่าสนใจจากนานาชาติมาทั้งหมด 20 คอมเมนต์ มาลองฟังกันดู ว่าพวกเขามีมุมมองต่อคลิปนี้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์ที่ 1 จาก @PeteTalk นี่คือคลิปแนะนำกรุงเทพมหานครที่ดีที่สุดเลย ผมอยู่กรุงเทพมหานครมาตั้ง 35 ปีแล้วนะเนี่ย แต่ดูแล้วก็ยังได้ประโยชน์ แถมข้อมูลก็แม่นยำอีกต่างหาก ว้าว ขนาดคนที่อยู่กรุงเทพมหานครแท้ๆ 35 ปี ยังได้ประโยชน์จากไกด์ฉบับประหยัดเงิน ประหยัดเวลาคลิปนี้เลย แสดงว่าทำได้ดีจริง คอมเมนต์ที่ 2 จาก @GregoryMcKenna6609 ทริปเอเชียครั้งแรกของฉัน ก็คือกรุงเทพมหานครกับภูเก็ตนี่แหละ ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไปกันอย่างน้อย 19 ครั้งแล้วนะเนี่ย วันสุดท้ายของทริปล่าสุด เราไปกินอาหารอิตาเลียนมาเชื่อไหมเนี่ย พนักงานเสิร์ฟน่าจะอายุไม่เกิน 16 วิ่งร่ามาที่โต๊ะเราอาหารก็อร่อย บริการก็ดี เยี่ยมราคาอาหารสำหรับ 2 คนประมาณ 12 ดอลลาร์ ฉันให้ทิปเธอไปเท่ากับ 20 ดอลลาร์ พอเธอเอาเงินทอนมาให้ฉันก็บอกให้เธอเก็บไว้เลย ฉันพูดไทยได้นิดหน่อย ส่วนเธอก็พูดอังกฤษไม่ได้เลย เธอยิ้มสวยมาก เอาเงินใส่กระเป๋า เอามือมาประกบกัน ก้มหัวให้สองครั้ง แถมถอยหลังไปสองก้าว แล้วทำอีกรอบ พูดจริงๆนะ ถึงแม้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวและรสชาติอาหารไทย จะดีเกินพอที่จะทำให้เรากลับไปอีก แต่มันคือท่าทางขอบคุณจากใจจริงของเด็กผู้หญิงคนนั้นต่างหากที่ทำให้เราอยากกลับไปอีกแน่นอน น่าเสียดายที่เราไม่เคยรู้ชื่อเธอเลย และจำชื่อร้านอาหารไม่ได้แล้ว ฉันมักจะสงสัยว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง และขอให้เธอมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย และมีความสุขนะ คอมเมนต์นี้แสดงให้เห็นว่าบางครั้งประสบการณ์เล็กๆ น้อยๆ อย่างความจริงใจในการบริการ ก็สามารถสร้างความทรงจำที่ยิ่งใหญ่กว่าสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ได้เนี่ย คอมเมนต์ที่ 3 จาก @snowmaninChristmas แล้วก็ขอแนะนำเพิ่มเติมนะทุกคน เวลาเดินทางไปไหนมาไหนในกรุงเทพมหานคร ใช้ Grab หรือไม่ก็พวกขนส่งสาธารณะดีกว่า อย่าไปขึ้นตุ๊กๆ หรือมอเตอร์ไซค์รับ น้อง แถวนั้นเลย เดี๋ยวโดนฟันหัวแบะ คอมเมนต์นี้ช่วยย้ำเรื่องการประหยัดเงิน และเวลาได้ดีเลย แถมยังเตือนเรื่องการเดินทางในกรุงเทพมหานคร ที่อาจจะเจอราคาไม่เป็นมิตรได้ด้วย คอมเมนต์ที่ 4 จาก @ramson2 ให้ตายเถอะ นี่มันคลิปแนะนำกรุงเทพมหานครที่ดีที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลย ได้ความรู้เพียบ ทั้งๆที่ไปมาแล้วสองรอบนะเนี่ย อาทิตย์หน้าก็จะไปอีกรอบ นี่มันสวรรค์ประทานชัดๆ สองรอบยังไม่พอ เห็นได้ชัดว่ากรุงเทพมหานคร มีอะไรให้ค้นหามากกว่าที่ตาเห็นจริงๆ คอมเมนต์ที่ 5 จาก @n-ray กรุงเทพมหานคร เปลี่ยนไปเยอะมาก จนแทบไม่น่าเชื่อเลยอะสมัยก่อนจำได้ว่ามีรถเมล์วิ่งแค่สายเดียว แถมต้องโบกแท็กซี่ไปนู่น มานี่กว่าจะถึงที่หมาย คลิปนี้ดีที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลย ชอบสไตล์คุณมาก ทำได้ดีจริงๆ TikTok ทำให้คนสมาธิสั้นลงเยอะ แต่คุณกลับหาส่วนผสมที่ลงตัวที่ทำให้คนดูติดหนึบได้ มุมมองนี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพมหานคร อย่างชัดเจนเลย จากอดีตที่การเดินทางลำบากสู่ปัจจุบันที่สะดวกสบายขึ้น ซึ่งตรงกับจุดประสงค์ของวิดีโอที่ต้องการแนะนำวิธีประหยัดเงิน และเวลาในการเดินทางในกรุงเทพมหานคร ได้เป็นอย่างดี คอมเมนต์ที่ 6 จาก @sheepnomo นับถือเลย ผมเห็นกรุงเทพมหานครมาเกือบ 20 ปีแล้วนะเนี่ย แต่ก็ยังได้อะไรดีๆ ได้ทบทวนอะไรใหม่ๆ จากคลิปนี้เลยเนี่ย ต้องดูจริงๆ ขอบคุณมาก ผู้ชมท่านนี้อยู่กรุงเทพมหานครมานาน แต่ก็ยังได้ทบทวนข้อมูลใหม่ๆ จากไกด์ฉบับมือใหม่หัดเที่ยวของเรา แสดงว่าถึงจะอยู่มานานแค่ไหน ก็ยังมีมุมมองใหม่ๆ ให้ค้นพบได้เสมอเลยเนี่ย คอมเมนต์ที่ 7 จากแอดดิมชีกำลังจะไปเที่ยวเมืองไทยปีหน้าพอดีเลย แล้วมาเจอไกด์กรุงเทพมหานครอันนี้เข้า โคตรถูกจังหวะเลย อ่ะ ขอบคุณมากที่ทำออกมาให้คนอื่นได้ดูกันนะ จะได้เที่ยวกรุงเทพมหานครแบบไม่งดูเหมือนว่าไกด์กรุงเทพมหานคร ฉบับประหยัดเงินและเวลา จะช่วยให้คนที่จะมาเที่ยวคลายความกังวลไปได้เยอะเลยเนี่ย คอมเมนต์ที่ 8 จาก @alma4 ชอบคลิปนี้มาก ตรงประเด็นแถมละเอียดสุดๆ สรุป ชีวิต 6 เดือนในกรุงเทพมหานครของฉัน ได้เป๊ะเลย ฉันชอบพักแถวบางรัก สาทรมากๆเลย บางรักกับสาทรนี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เห็นได้ชัดว่าผู้ชมท่านนี้ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย และการเดินทางเป็นหลัก ซึ่งก็ตรงกับหัวใจหลักของการประหยัดเวลาในกรุงเทพมหานคร ที่เราพูดถึงในคลิปเลย คอมเมนต์ที่ 9 จาก @harvard-y5b ไปกรุงเทพมหานครมา 23 รอบแล้วนะเนี่ย ยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่เคยไปเลยอะบอกเลยว่าช่องคุณนี่แหละ คือไกด์นำเที่ยวที่ดีที่สุดเท่าที่เคยดูมา ใครที่รู้จักที่จะมาเที่ยวเมืองไทยนะ ฉันจะแนะนำช่องคุณให้หมดเลย คือถ้าจะมาเที่ยวเมืองไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม แล้วอยากเที่ยวให้คุ้มค่า ต้องกดติดตามช่องนี้ไว้เลย ขอบคุณมากๆนะ ที่ทำโปรดักชันออกมาได้ดีขนาดนี้ ว้าว ขนาดไปกรุงเทพมหานครมาตั้ง 23 รอบแล้ว ยังมีที่ที่ยังไม่เคยไปอีกเยอะเลย แสดงว่ากรุงเทพมหานคร นี่มีอะไรให้ค้นหาเยอะจริงๆ เนี่ย คอมเมนต์ที่ 10 จาก @eves dropper ตัดต่อดีมาก ข้อมูลแน่น แถมยังให้รายละเอียดกำลังดีเลยนะ เนี่ย ที่สำคัญ มีคนไทยในคอมเมนต์คอนเฟิร์มด้วยว่า ข้อมูลถูกต้อง แม่นยำเป๊ะปัง ทำดีมาก รอไปเที่ยวกรุงเทพมหานคร ปี 2025 ไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าผู้ชมท่านนี้จะมั่นใจในข้อมูลที่เรานำเสนอมาก มากเลยนะเนี่ย แถมยังตั้งตารอที่จะมาสัมผัสกรุงเทพมหานคร ด้วยตัวเองในปี 2025 อีกต่างหาก คอมเมนต์ที่ 11 จาก @fredcopy.com-vl5xv กรุงเทพมหานคร นี่มันป่าคอนกรีตชัดๆ ที่ที่ความฝันเป็นจริงได้ ว่างั้นเถอะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เลย จริงๆ คลิปนี้ดีมากๆเลยอะคอมเมนต์นี้มองกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยโอกาสเลยนะ แถมยังบอกว่าคลิปนี้ช่วยให้เห็นภาพนั้นได้ชัดเจนขึ้นอีกด้วย คอมเมนต์ที่ 12 จาก @warunsingh.warunsingh ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลดีๆ ที่แบ่งปันนะ ผมเพิ่งไปเที่ยวเมืองไทยมาเหมือนกัน บอกเลยว่ามีความสุขที่สุดในโลก ตอนนี้อยากกลับไปอีกแล้วอ่ะ เห็นได้ชัดเลยว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยทำให้ใครหลายคนตกหลุมรักได้ง่ายๆ ขนาดอยากกลับไปอีกรอบเลยนะ สงสัยเคล็ดลับประหยัดเงินและเวลาในคลิป คงจะช่วยให้ทริปนั้นคุ้มค่าสุดๆไปเลย คอมเมนต์ที่ 13 จาก @fighting_irish184 เป็นคนที่มาอยู่กรุงเทพมหานครตั้ง 29 ปี ขอเตือนเลยว่าคำแนะนำในคลิปนี้เพี้ยนมาก ใครมันจะบ้าหอบกระเป๋าขึ้น Airport Link ตอนเพิ่งลงเครื่อง แถมยัง jet lag อีก บ้าไปแล้ว แท็กซี่ที่นี่ถูกกว่าที่อื่นเยอะแยะ นั่งแท็กซี่ไปโรงแรม อาบน้ำพักผ่อนให้สบาย แล้วค่อยนั่ง BTS เที่ยววันรุ่งขึ้นดีกว่าเยอะ คอมเมนต์นี้เน้นไปที่ความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าที่แตกต่างกันสำหรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่งเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็อาจจะแล้วแต่สไตล์การเที่ยวของแต่ละคนจริงๆ คอมเมนต์ที่ 14 จาก @davidgolden916 กรุงเทพมหานครนี่มันเหมือนเอาปารีสมาเจอนิวยอร์กในเอเชียเลยอะชอบที่นี่มาก ยกเว้นเรื่องเดียว ร้อนแบบไม่เกรงใจใคร การเปรียบเทียบกรุงเทพมหานครกับปารีสและนิวยอร์กนี่น่าสนใจนะ แต่เรื่องอากาศร้อน นี่คงเป็นสิ่งที่คนมาเที่ยวครั้งแรกต้องเตรียมใจกันจริงๆ คอมเมนต์ที่ 15 จาก @yesplease 6127 โอ้โห คลิปทำดีอะจัดระเบียบมาเนียบมาก ดูแล้วไม่มึน เรื่องทำเลที่ตั้งแลนด์มาร์ค ห้าง แล้วก็ตลาดกลางคืนเลยอะเมื่อเทียบกับแถวซอย 8 ที่เล็งจะไปพักนะ เดี๋ยวขอกลับไปดูซ้ำอีกรอบ แล้วค่อยตัดสินใจเรื่องที่พัก ขอบคุณมาก ๆ ที่สละเวลามาให้ความรู้กัน ดูเหมือนว่าผู้ชมน่าจะกำลังตัดสินใจเรื่องที่พักอยู่ และคลิปนี้ช่วยให้เห็นภาพรวมของทำเลต่างๆ ในกรุงเทพมหานครได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย คอมเมนต์ที่ 16 จาก @indefinitemark ไอรถไฟฟ้าเชื่อมสนามบินนี่ มันเจ๋งจริง รถไฟฟ้าเชื่อมสนามบินนี่ ช่วยประหยัดทั้งเงิน และเวลาได้เยอะจริง ๆ นะ เห็นด้วยเลยว่ามันเป็นตัวเลือกที่เจ๋งสำหรับนักท่องเที่ยว คอมเมนต์ที่ 17 จาก @lutherjones 503 เออนี่ ลืมพูดถึงแอปแท็กซี่ Grab กับ Bolt ไปได้ไงเนี่ย พวกนี้มันดีตรงที่ราคา fix ไม่ต้องต่อให้เมื่อย แล้วราคาคือถูกกว่าเห็นเห็นแถมจ่ายเงินสดได้ด้วยนะ จะบอกว่าพี่นั่งมอเตอร์ไซค์มานับครั้งไม่ถ้วน ทุกคันมีหมวกกันน็อกให้ยืมนะ แค่ถามมาหาเอาเองเหอะ แล้วถ้ากลัวอุบัติเหตุ ก็ซื้อประกันเพิ่มตอนเรียก Grab ได้อีกเกือบลืมบอกแน่ทำคลิปดี มีประโยชน์กับนักเดินทางมาก คอมเมนต์นี้เสริมข้อมูลเรื่องแอปเรียกรถยอดนิยมอย่าง Grab และ Bolt ได้น่าสนใจเลย แถมยังเน้นย้ำเรื่องความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์รับมองอีกด้วย คอมเมนต์ที่ 18 จาก @sumitkrippalani2598 อธิบายซะเห็นภาพเลยอะนึกว่ากำลังติวเข้ม เตรียมออกรบแน่ เห็นภาพจนเหมือนติวเข้มออกรบ สงสัยข้อมูลในไกด์กรุงเทพมหานครจะแน่นปึกจริงๆ ถึงขนาดเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ได้เลยเนี่ย คอมเมนต์ที่ 19 จาก @clembo วิธีแลกเงินที่ดีสุดนะ เอาเงินสดมาเลย แล้วไปแลกตรงทางเข้ารถไฟใต้ดินตอนออกจากสนามบิน ตรงซ้ายมืออะ จะเห็นร้านแลกเงินคนต่อคิวเยอะๆ มีแต่คนเอเชีย นั่นแหละร้านดี และก็มีร้านแลกเงินสีส้มๆ แบบเดียวกันที่สถานีรถไฟฟ้าอโศกหรัวก่อนเข้าห้างเทอร์มินอล 21 ด้วยนะ ที่นั่นมีฟู้ดคอร์ทที่ถูกสุดในกรุงเทพมหานคร แถมยังอร่อยด้วย จะบอกให้ โอ้โห นี่เป็นเคล็ดลับแลกเงิน และกินเที่ยวจากคนท้องถิ่นตัวจริงเลยเนี่ย ละเอียดยิบ แถมเน้นประหยัด เหมือนชื่อคลิปเป๊ะ คอมเมนต์ที่ 20 จาก @mytube9182 เกร็ดความรู้นิดนึงนะทุกคน ที่พูดถึงเนี่ย คือแค่กรุงเทพมหานคร มหานครเฉยๆเด้อ แต่ถ้าเอาจริงๆ ทั้งปริมณฑลกรุงเทพมหานครปาเข้าไปตั้ง 7,000 กว่าตารางกิโลเมตรแน่ แล้วก็อีกเรื่อง กรุงเทพมหานคร เราอยู่เหนือปากแม่น้ำนิดเดียวเองนะ เออ ชายหาดกรุงเทพมหานครก็เลยไม่ได้เป็นหาดทรายสวยๆหรอก แต่เป็นป่าชายเลนแทน คอมเมนต์นี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจเกี่ยวกับขนาดและภูมิศาสตร์ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งอาจเป็นประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสำรวจรอบนอกเมืองด้วย และนั่นก็คือความคิดเห็นจากเพื่อนๆทั่วโลกเกี่ยวกับคลิปของเรา หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมุมมองที่หลากหลายและน่าสนใจเหล่านี้ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามรับชมกันจนจบ อย่าลืมกด Like กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า